ปะเอาบ้างเอาไปก่อน โอเคเอามารินหันไป
เดี๋ยววันนี้ไปนั่งก่อนลูก
มาลินแขนขาดเอ็นดูอ่ะ
แล้วเขาคุยกับมารินนะ
หนึ่งสอง
เอาเอาใหม่ก่อนครับ
น่ารักมากเลยอ่ะ
โอเค
โอ้ยอย่ากินกิ๊บน้องนะ นั่นแหละ มาลินเก่ง
เก่งอ่ะเก่ง
พี่เพียงถ่ายนะ
ยายอ่ะเขาจะมาขอมือถือแม่มารินดู
พี่มัน ไหนจับเบาๆได้ไหมคะ มาลินลูกเขาเบาๆได้ไหม
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มารอแล้ว นี่ค่ะ
อุ้ยขอโทษค่ะ
จะนอนทำไมอ่ะ
มาลินจับสีแดงไว้ดีๆนะ
มาแล้วมาแล้วว้าว
รถรถรถดูรถดู มาแล้วนะพี่เสือมาแล้วรถ
มาลินนะ
โยนให้เขาอ้าปากก่อนนะแล้วค่อยโยนนะคะ
ไม่ก่อนแล้วไม่ก่อน เขามาก่อนไปไป
มาแล้วตัวใหญ่
โยนเลยโยนเข้าปากเขาไปเลย ดูนะแม่ช่วยโยนปุ๊บ ดูนะ นะเดี๋ยวอ้าปากก่อน
ต้องมาใกล้ๆหน่อยสิ
อ่า วันนี้มาให้มาลายบ้างไหมดูนะแม่โยนให้เขาโอ้ยเกือบเข้าปากแล้ว
ไม่ ลินบอกเขาอ่ะ
อ่ะ อ่ะเหมือนเวลาพี่อาให้เข้ามาลินอ่ะ
อ่ะปากเร็ว นี่ไงเขาอ่ะแล้วโยนแล้ว